เขาไม่ใช่ดีลที่หวือหวา แต่เขาอาจเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่มิเกลอาร์เตต้ากำลังตามหา MARTIN ZUBIMENDI กองกลางที่ทำให้เกมไหลลื่นโดยไม่ต้องยิงแม้แต่ประตูเดียว เขาเข้ามาแทนที่จอร์จินโญ่ที่ลาลอนดอนไปบราซิล แล้วทำไมอาร์เตต้าจึงเลือกเขาไปติดตามพร้อมกันครับ อาร์เซนอลภายใต้การนำของอาร์เตต้าคว้ารองแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 ฤดูกาลติดต่อกัน แต่อะไรคือสิ่งที่ขาด ความลึกในแดนกลาง หรือวิสัยทัศน์จากเบื้องหลัง หลังจากที่จอร์จินโญ่ย้ายไปฟลาเมงโก ช่องว่างในตำแหน่งเบอร์ 6 ก็เกิดขึ้นทันที และนั่นคือที่มาของดีลนี้ ซูบิเมนดี้วัย 26 ปี ไม่เพียงแต่มีคุณสมบัติทางเทคนิค แต่ยังมีพื้นฐานระบบที่คล้ายคลึงกับอาร์เตต้าอย่างมาก ซูบิเมนดี้เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของเรอัลโซเซดัด เล่นอยู่ในระบบที่เน้นการครองบอลเป็นหลัก ภายใต้การคุมทีมของอิมานอลเขาได้รับหน้าที่เป็น Deepest Lying Midfielder หรือกองกลางที่เล่นต่ำสุดในระบบ 4-3-3 และจุดเด่นของเขาคืออะไร ความสงบ การวางบอลแนวตั้ง หรือการยืนตำแหน่งเพื่อดึงแนวรับ ซึ่งมันตรงกับสิ่งที่อาร์เตต้าต้องการในระบบของเขา เมื่อเปรียบเทียบกับจอร์จินโญ่เจ้าของแชมป์ยูฟ่าปี 2021 เราจะได้เห็นภาพที่น่าสนใจมากๆ ซูบิเมนดี้มีค่าเฉลี่ยเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งต่อเกมสูงกว่า ดวลเกมรับสำเร็จมากกว่า การวางบอลไปข้างหน้าและการจ่ายบอลทะลุเส้นกองกลางนั้นแม่นยำกว่า แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือ การวางตัวในระบบ 4-3-3 หรือ 3-2-5 ของอาร์เตต้า ซูบิเมนดี้มีลักษณะคล้ายจอร์จินโญ่มาก แต่มีไดนามิกมากกว่า ถ้าเราดูภาพรวมของซูบิเมนดี้และจอร์จินโญ่ต่างก็เป็นตัวจ่ายบอลจากแดนหลัง แต่มีความต่างกันที่ชัดเจนในด้านการเคลื่อนไหวและการดวลเกมรับ จากสถิติปี 2024-2025 ซูบิเมนดี้ชนะการดวลเกมรับ 61% จอร์จินโญ่อยู่ที่ 45% ซูบิเมนดี้ยังมีการจ่ายบอลทะลุเส้นแนวรับหรือ progressive passes เฉลี่ย 7.8 ครั้งต่อเกม ซึ่งสูงกว่าจอร์จินโญ่ถึงเกือบ 40% ซูบิเมนดี้ไม่ใช่แค่จ่ายบอลแม่น เขาคือผู้ควบคุมจังหวะของเกมในโซนลึก เขามักยืนอยู่เหนือเซนเตอร์แบ็กสร้างสามเหลี่ยมกับแบ็กและเป็นศูนย์กลางการหมุนเวียนของฟุตบอล ในเกมกับโปรตุเกสในยูฟ่าเนชั่นลีกส์เขาทิ้งตัวลงต่ำระหว่างเซนเตอร์แบ็กทั้งสองคน และสร้างระบบ 3-2-5 โดยอัตโนมัติ และเมื่อเขาพาบอลขยับขึ้นไปข้างหน้า เขาคือผู้ปลดล็อกแนวรับของคู่แข่ง ส่วนในทีมชาติสเปนซูบิเมนดี้ไม่ได้เป็นแค่ตัวทำเกมจากแนวลึก แต่ยังทำหน้าที่ trigger point หรือจุดตั้งต้นของการเปลี่ยนจังหวะของเกม เขาใช้จังหวะเลี้ยงฝ่าด่านกลางสนาม แล้วส่งบอลให้แนวรุกที่อยู่ในพื้นที่โซน 14 เช่นอิสโกหรือลามินยามาล และนี่คือสิ่งที่โจจินโญ่ไม่สามารถทำได้ และมันคือข้อได้เปรียบสำคัญที่เขาจะนำมาสู่เอมิเรตส์หนึ่งในจุดเด่นของเขาคือการเล่นเป็นตัวเชื่อมที่ 3 หลายครั้งเขาไม่ส่งบอลโดยตรง แต่รอให้ผู้เล่นอย่างเปรดี้หรือมาลินมารับบอลก่อน แล้วเล่นจังหวะที่ 3 เพื่อเชื่อมกับปีก เขาเข้าใจการทำงานภายในโครงสร้างของคู่ต่อสู้ ใช้พื้นที่ half space เปิดมุมการแจกบอลใหม่ให้เพื่อนร่วมทีมอย่างชาญฉลาด แม้ว่ารูปร่างจะไม่ใหญ่แบบดีแคนไลซ์หรือโรดี้แต่ซูบิเมนดี้โดดเด่นในการเพรสซิ่ง เมื่อทีมกดดันสูง เขาคือ wave ที่ 2 ที่คอยตักบอล หากบอลทะลุแนวแรกไม่ได้ เขาจะเป็นคนตัดเกมทันที ที่อาร์เซนอลระบบบิวอัพ 3-2-5 กลายเป็นโครงสร้างหลัก ดาวิดรายาดันขึ้นเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ 3 และจอร์จินโญ่หรือปาเตไม่จำเป็นต้องลดต่ำซูบิเมนดี้คุ้นเคยกับสิ่งนี้ดี เพราะเขาเคยเล่นในระบบที่คล้ายกันกับโซเซดัด เขาจะสามารถเป็นผู้เล่นแบบควบคุมจังหวะ หรือเป็นตัวเชื่อมแนวรุกได้ทั้งสองบทบาท หากปาเตเจ็บเขาคือคำตอบ หากไรท์ดันขึ้นสูงเขาคือ base หากอาร์เซนอลต้องการขับบอลจากหลังเขาก็ทำได้ มิเกล อาร์เตต้ามี 3 รูปแบบในการใช้งานซูบิเมนดี้ แบบที่ 1 Base Midfielder เมื่อใช้รายาดันเป็นกองหลังที่ 3 หรือ twin pivot ร่วมกับดีแคนไรซ์หรือปาเตบาดเจ็บ High Box Connector ในระบบ 3-2-5 เมื่อทีมบุกหนัก และเนื่องจากอาร์เซนอลมีนักเตะอย่างไมล์ ลุยส์ เคลลี่ มาร์ติน โอเดการ์ด และยูเรียน เทมเบอร์ ทำให้บทบาทของเขาอาจจะยืดหยุ่นมากขึ้น MARTIN ZUBIMENDI คือกองกลางที่เหมือนจอร์จินโญ่ในหลายแง่มุม แต่เขาคือเวอร์ชั่นที่ดุดันกว่า คล่องตัวกว่า และอ่านเกมได้เฉียบคม เขาไม่ใช่แค่ตัวแทนของจอร์จินโญ่แต่เป็นหมากตัวใหม่ในเกมกระดานของมิเกล อาร์เตต้า และหากจะปรับตัวได้ในพรีเมียร์ลีก ชื่อของซูบิเมนดี้อาจเป็นคำตอบที่พาอาร์เซนอลไปถึงแชมป์ที่พวกเขารอคอยมานาน MARTIN ZUBIMENDI คือจิ๊กซอว์ที่มีคุณสมบัติที่จอร์จินโญ่ไม่มี เขาสามารถเล่นเกมลึกได้ ขยับขึ้นหน้าก็ได้ ครองบอลในพื้นที่แคบก็ได้ และยังเปิดบอลยาวเปลี่ยนฝั่งก็ได้ เขาคือตัว control จังหวะในยุคสมัยใหม่ และภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตต้า นี่อาจเป็นการเซ็นสัญญาที่เปลี่ยนแปลงฤดูกาลของอาร์เซนอลโดยสิ้นเชิง คุณคิดว่าซูบิเมนดี้จะกลายเป็น key man ของอาร์เซนอลได้หรือไม่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ฟุตบอลเจาะลึกแบบนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ